สวัสดีครับผม วันนี้คุณก็อยู่กับ DirenmaTV Online GAME หรือ Off DirenmaTV นะครับ สำหรับคนที่เข้าเกมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ สำหรับบางคนนะครับ คือคอมพิวเตอร์เขาดีมากเอฟเฟกต์มันเยอะนะคือตัวเกมมันไม่รองรับกับ ตัวเกมมันไม่ รองรับกับเครื่องของคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์คุณดีเอฟเฟกต์มันเป็นสมัยใหม่ แล้วก็ patch ไม่วิ่งบางที patch อัปเดตเกมมันไม่วิ่งก็ทำให้เข้าเกมไม่ได้ ก็ต้องโหลดลบใหม่ บางคนก็โหลดลบใหม่หลายครั้งนะครับผมก็ยังเข้าเกมไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะปรับตรงไหนบ้าง มันอาจจะทำให้รุ่นน้องหลายคนอาจจะเข้าเกมได้กันนะครับ สวัสดีครับผมก็กลับมาอีกครั้งกับ พี่ออฟ DirenmaTV หรือ DirenmaTV Online GAME นะครับผมสำหรับคนที่เข้าเกมไม่ได้นะครับผมอาจจะมีปัญหาเรื่องของเด้ง เกมเด้งใช่ไหม ก็ลองปรับดูตามนี้แล้วกันครับผมก็ ง่ายๆเลย ไม่รู้ว่าใช้ได้กับทุกคนหรือเปล่าแต่ว่าเมื่อก่อนผมก็เด้งนะครับเด้งอยู่ช่วงนึงแล้วก็เบื่อมาก ก็กด property นะครับผม แล้วก็เข้าไปตรงนี้ ครับผม กดตามนี้เลยนะครับผมเช็คตามนี้เลย ให้กดตรงนี้นะครับผม รันโปรแกรมนะครับแล้วก็ กดตรงนี้ทีนึง มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม Windows XP อันนี้สำหรับคนที่ Windows 7 นะครับ Windows 7 หรือ Windows 7 อะไรประมาณนี้ XP ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามันน่าจะได้นะ ก็นี่แล้วก็รันตรงนี้นะครับผมแล้วก็ กดไอ้นี่เลย apply เลยแล้วก็โอเคครับผม โอเคปุ๊บ แล้วเราไปดูว่าเข้าเกมได้ไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยมันก็ต้องลองอ่ะของผมมันโอเคแล้วอ่ะ ก็ลองดูนะครับสำหรับคนที่เข้าเกมไม่ได้ แบบมีปัญหาเด้งหลายครั้งแล้วอะไรรุ่นน้องจะเข้าเกมได้ทุกคนนะครับ
หวังว่า
เพราะว่านี่ก็น่าจะ
สวัสดี
มันเป็นอีกหนทางหนึ่งครับผม ที่